มั่นคงมากแข็งแรงขาเป็นเหล็กนะฮะแล้วก็สามารถปรับทิวขึ้นลงซ้ายขวาได้อย่างอิสระทุกทิศทางนะครับใช้ได้ทั้งการ
อืม
service ปืนแล้วก็เป็นแท่นพาดเวลายิงก็ได้และการปรับทิวสูงต่ำอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นตัวหมุนหมดเลยคือปรับได้ละเอียดมากๆนั่นเองครับจะเอาไป
อืม
service เอาไปตั้งโชว์ก็ได้เอาไปยิงก็ได้นะครับรองรับกระสุนแบบสามศูนย์แปด
ค่ะ อืม โอ้สามศูนย์แปดก็ยังไหวอืม
สบายๆล็อกปืนยิงได้เลย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันกับช่องKurosameSSอีกแล้วนะคะ เย่ก็วันนี้เราจะมารีวิวของเกี่ยวกับปืนอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะแฮเดน Caldwell Precision Turret Shooting Rest นะคะ หรือก็คือเป็นแท่นสำหรับการ service ปืนเนาะ ซึ่งอันนี้น้องก็จะอัดอยู่ในกล่องนี้แหละ แต่ว่าตอนที่เราประกอบออกมาเสร็จนะคะ ก็จะใหญ่ประมาณนี้เลย อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าข้างในกล่องเนี่ยตอนเราซื้อมาจะมีอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ ก็เปิดมาอย่างแรกที่จะเจอเลยนะคะ อันนี้ค่ะจะเป็นตัวคู่มือเนาะ คู่มือสีขาวดำนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีเป็นโฟมกันกระแทกเนาะ แล้วก็เป็นชิ้นส่วนที่แยกมา เดี๋ยวตอนที่เราจะใช้เราก็ต้องประกอบตัวน็อตเข้าไปนะคะ เป็นน็อตสามตัว ประกอบไม่ยากค่ะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่า เจ้าตัวนี้เขามีฟังก์ชันการทำงานอย่างไรกันบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาแบบรีวิวเองไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นของที่ค่อนข้างละเอียดนิดนึง ก็เดี๋ยวจะขอเบิกตัวผู้เชี่ยวชาญนะคะ ก็ขอเรียนเชิญคุณปิงมาแนะนำนิดนึงนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณปิงคะ อันนี้ตัวนี้เนี่ยเขามีความพิเศษกว่าตัวแท่นวางอื่นๆยังไงบ้างคะ
คือที่จริงแท่นวางปืนที่ที่ที่ควรจะเป็นมันจะเป็นลักษณะนี้ครับคือมีน้ำหนัก มั่นคงมากแข็งแรงขาเป็นเหล็กนะฮะแล้วก็สามารถปรับทิวขึ้นลงซ้ายขวาได้อย่างอิสระทุกทิศทางนะครับ
อืม อืม
ซึ่งอันนี้จุดประสงค์ของมันเนี่ยใช้ได้ทั้งการ service ปืนแล้วก็เป็นแท่นแท่นพาดเวลายิงก็ได้นะครับ
โอ้ก็คือตัวปกติแท่นเนี่ยเขาจะ
ใช่
service ได้อย่างเดียวใช่ไหมคะ
service ใช่ครับที่จริงไม่ปกติแท่นเนี่ยที่จริงพาดยิงได้แต่มันไม่สามารถล็อกปืนให้อยู่กับที่ได้มันเหมือนกับเราเอาไปปืนไปวางเฉยๆแล้วก็ยิงเนาะปืนก็จะเด้งขึ้นทุกครั้งแต่อันเนี้ยมันค่อนข้างแน่นมากเนี่ยถ้าสังเกตดูผมสามารถจับปืนแล้วแท่นติดขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยอะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ยกอืม อืมแน่นมาก
นะฮะ ใช่แน่นมาก
ค่ะ แอบเห็นในชื่อรุ่นนะคะว่าเขามีคำว่า turret เนี่ยทำไม
อ่าฮะ
ตัวนี้เขาถึงมีคำว่า turret อยู่ในชื่อ
คือ turret เนี่ยถ้าเราคุ้นเคยกันเนาะมันคือการปรับหมุนเหมือนเหมือนปรับกล้อืงครับคือซึ่งไอ้ขาตั้งตัวเนี้ยทุกส่วนมันเป็นการปรับหมุนหมดเลยคือคือเป็นแบบ
อ มค่ะ
friction lock เนาะอย่างเช่นการจะ
ค่ะ
การจะรัดปืนให้อยู่กับแท่นก็วางไปแล้วก็หมุนตัวนี้หมุนตัวหน้ามันก็จะล็อกปืนอยู่กับที่ได้และการปรับทิวสูงต่ำอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นตัวหมุนหมดเลยคือปรับได้ละเอียดมากๆนั่นเองครับ
อืม
ใช่ก็คือจะเอาแบบสูงเท่าไหร่ลงเท่าไหร่อะไรเงี้ยปรับได้หมดเลย
ค่ะ
ครับแล้วก็แพนซ้ายขวาได้ด้วยในกรณีที่เป้าอยู่ไม่ได้อยู่ในแนวตรงเนาะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้อยากทราบว่าสมมติเราซื้อมากล่องนึงยังไม่ประกอบเลยเนี่ย
อ่ะฮะ
เนี่ยเขาประกอบยังไงบ้างยากไหมคะ
ประกอบไม่ยากครับใช้ ใช้อุปกรณ์พื้นฐานซึ่งเขามีมาให้ในกล่องหมดแล้ว ขันน็อตแค่หนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดน่าจะเจ็ดตัวเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ไม่ได้ยากมากครับ
ค่ะ แล้วอันนี้ช่วยแนะนำการใช้งานเบื้องต้นให้ได้ไหมคะว่าแต่ละส่วนเนี่ยทำงานยังไงบ้าง
อ่าโอเค ก็สมมติในกรณีที่เดี๋ยวผมเริ่มจากการที่แบบว่าเราไม่ได้เซตอะไรไว้เลยเนาะ
ค่ะ
มันก็จะอยู่แบบเบี้ยวๆประมาณนี้ อ่าสมมติว่าวางปืนไป สมมุติว่าจะ service ปืนแล้วการติดกล้อง ล็อกปืนปุ๊บ ล็อกปุ๊บอ่าอันนี้มันจะไม่ตรงใช่ไหม
ค่ะ
การจะติดกล้องเนี่ยเราต้องให้ปืนได้แนวระนาบเนาะเราก็จะมาปรับด้านหลัง
อืม
นิดนึง ล็อกนี้ให้แน่นนิดนึงฮะแล้วก็ปรับด้านหลังค่อยๆปรับ ให้ปืนมัน อยู่ในแนวระนาบ แบบนี้อ่าทีนี้เราก็สามารถ service ติดกล้องได้แหละ
อื
สะดวกมากนะครับ
ม อันนี้ก็คือตัวล็อกตรงนี้เราควรปรับให้มันแน่นเลยหรือว่าควรยังไงดีคะ
ก็เอาจริงๆก็คือตึงๆมือครับก็ดูดูสต็อกเราด้วยถ้าสต็อกเราเป็นสต็อกแบบโพลิเมอร์หรือไม้เนี่ยถ้ารัดแน่นมากมันก็อาจจะยุบเข้าไปได้แต่ถ้าเป็นอันนี้เป็นสต็อกอ่าอัลลอยเนาะมันก็แข็งอยู่พอสมควรก็ให้มันตึงๆมือก็พอครับไม่ไม่ต้องแน่นมาก
ค่ะ อืม อืมค่ะให้มันพอแบบไม่ขยับไปไหน
เรา ใช่แล้วก็มีการสามารถปรับปรับที่ไอ สูงต่ำก็สามารถปรับที่ขานี่ก็ได้ในกรืณีที่ต้องการให้ปืนมันเชิดหัวขึ้นนะก็ปรับนี้ก็ได้
อ ม ใช่
เราก็ซ้ายขวาอันนี้ก็ยกแล้วก็หมุนได้เลยถ้าจะล็อกล็อกได้เหมือนกัน ล็อกตรงนี้มันก็จะแข็งละ
อ๋อ
เห็นปะบิดไม่ได้แล้วครับ คือคือมันปรับได้ละเอียดมากๆนั่นเองฮะ ข้อดีของแท่นพาดปืนที่มีคุณภาพ
อืมอยากทราบว่าอะไรที่ทำให้ตัวเนี้ยถือว่าเป็นแท่นพาดปืนที่แบบ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรแบบพิเศษกว่าอันอื่นทั่วไปใช่ค่ะ
พิเศษกว่าเหรอเท่าที่ผมเคยใช้มานะแท่นพาดปืนยี่ห้ออื่นก็อย่างที่บอกมันไม่ได้มีตัวล็อกจับปืนแบบนี้ทุกครั้งที่เรายิงมันจะเป็นลักษณะนี้
ค่ะ อืม
สมมุติว่ายิง
ค่ะ
ปึ้งหนึ่งปืนก็จะดีดออกอ่าแล้วเราก็ค่อยมาจัด
แล้วก็กดกันดี ค่ะ
จัดใหม่
รู้จักไหม
ปึ้งแล้วก็มาจัดท่าใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การปรับมันอาจจะไม่ได้ละเอียดขนาดนี้มันอาจจะเป็นการล็อกเป็นคลิกคลิกคลิกซึ่งมันอาจจะแบบไม่ได้พอดีแนวระนาบพอดีแต่อันนี้มันเป็นการปรับแบบหมุนอย่างที่บอกว่ามันจะละเอียดกว่า
อืม อืม
นะฮะก็สามารถปรับให้ปืนเนี่ยอยู่เข้ากับตรงกับเป้าได้ได้ละเอียดที่สุดนั่นแหละ
อืม
นะฮะแล้วก็เรื่องน้ำหนักน้ำหนักเนี่ยมันก็มีความมั่นคงแข็งแรง
อืมเพราะว่าปกติถ้าเกิดว่าเป็นอันอื่นที่ไม่ค่อยมั่นคงเขาจะแบบน้ำหนักเบามันจะโคงเคงโคงเคงใช่ไหมคะอ๋อ
อ่า ใช่แล้วส่วนมากก็จะวัสดุจะเป็นเหมือนเป็นโพลิเมอร์เป็นพลาสติกอะไรเงี้ยครับใช่
ค่ะ แต่อันนี้เป็นเหล็กอืมเป็นเหล็กแท้ๆเลยนะคะอันนี้
เป็นเหล็กหมดเลยใช่ฮะ ครับหนักมากเอาจริงๆคือคือหนักแบบหนักอึกเลยอะ <laughs> แบบโอ้โห
เออ
หนักมากครับ
ประมาณกี่กิโลคะตัวนี้
โอ้ผมว่าต้องมีหกโลเจ็ดโลได้นะ
อื ม
ประมาณนี้แหละ
อืมก็ใช้ไม่ยากนะคะก็อ่านตามคู่มือมีแนะนำหมดเนาะ
ฟังก์ชันการใช้งาน ไม่ยากไม่ยากครับ จะเอาไป service
อืม
เอาไปตั้งโชว์ก็ได้เอาไปยิงก็ได้นะครับรองรับกระสุนแบบสามศูนย์แปด
ค่ะ อืม โอ้สามศูนย์แปดก็ยังไหวอืมแล้วอันนี้ที่ร้านเนี่ยสินค้าเข้ามาตอนนี้มี
สบายๆล็อกปืนยิงได้เลย มีอยู่ครับแต่ก็ใกล้หมดแล้วคืออันนี้ต้องบอกว่าอย่างคาเวลเนี่ยเข้ามาทีนึงแบบออเดอร์มันประมาณเป็นปีอ่ะคือบางทีหมดปุ๊บจะหายเป็นปีเลยอันนี้ก็เพิ่งเข้ามาหลังจากที่ขาดตลาดไปประมาณปีหนึ่ง
มีแล้วใช่ไหมคะ ใกล้หมดแล้ว อืม อืมก็คือแนะนำว่าให้รีบ <laughs> รีบเลยนะคะก็
ใช่ใช่ครับ ถ้าใครอยากได้ก็แวะมาดูมาลองเล่นได้ครับ
รีบมาค่ะ ก็ให้คุณปิงช่วยฝากร้านนิดนึงนะคะว่าร้านอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ร้าน Channel Mo Base นะครับก็เป็นของน้องโม
ค่ะ
Channel Mo นะครับอยู่ที่โครงการ Curve เซเว่นซอยรามคำแหงหกสิบนะครับยังไงก็โทรมาก็ได้หรือจะแวะเข้ามาดูสินค้าจริงก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะก็เพื่อนๆก็คนไหนอยากได้แบบนี้เหมือนกันก็สามารถแวะเข้ามาสอบถามแล้วก็ลองเล่นดูได้นะคะก็ร้านมีสินค้ามากมายนะคะ
ได้เลยครับ
มีทั้งแบบอ c เซสซอรี่อะไรอย่างนี้ก็แวะกันมาได้ค่ะก็วันนี้ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้า